เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพอกับบ่าวลวยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลวยอยู่ที่ ตรงหน้าเนาะ มื้อนี้กำลังดำหน้าพี่น้อง โฟกัสมาทางนี้เนาะ อันจะใกล้สิแล้วแล้วเนาะเนื่องจากว่า พี่น้องเข้ามา ซอยลายเนาะ เดี๋ยวอาจจะมา เบิ่ง อันการดำหน้าเนาะ นี่นี่จะย่างไว้ทางนี้ก็ได้คันบ่อยากลง มันจะเป็นเปื้อนแน่เนาะ ไป โอ้ คราวเดียวเนาะไอ้นี่ คือที่แล้วไว้เนาะคนลาย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สาวเนี่ย ทายเบื้องหน้ากันเบิดทุกคนเนาะ ทายทั้งหน้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ เบิ่งวิธีการดำหน้าเนาะ ไป เปิดให้ครูเบิ้งในตี้หน้าตาหัน น้อยจ้ะ เมื่อนั้นให้ครูบ่าวไทยสนใจล่ะ อยากไปเที่ยวไปดินน้ำเขาวะ
พี่ช้างลูก ไปทายให้เพิ่นแน่ทายป้าเพิ่นแน่
ทายทายทายเอา ใส่ โอ้จะได้จะได้ห้อยบ่
คุณเนาะพวกโลกาเนาะพี่น้อง
สัมผัสสนุกสนอยนี่ แจ้งจะบ่
ช่ำนี้นะ
เออแจ้งนะ ไปไปไป
จะคิดเงินเอาโลดทำหน่อย แล้วคิด
สาวเคินกล้องอยู่เนาะ ไปเอามาเบิ่ง
เก้าเคินกล่อง
ก่อนที่ได้ ดำหน้าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ หานิ้วเลย ปั๊บคันหน้าเลยปั๊บเนาะแค่ ปั๊บให้มันเสมอ บ่เขาบ่ง่าง ป้า
จะน่ากิน
บ่แจ้ง
โอ้ยไอ้รวย
โอ้ สแลดำนา หลังจากแล้วคอดไถนาเนาะ อีแม่ก็บอกไปไปไปเจ้าไปเฮ็ดกินนั่น อ่าแล้วข้อยก็ลิ้วแล้วเนาะ แล่นจับไก่อยู่นา จับตัวหนึ่งเนาะ ฮอดเรือนแล้วลกแล้วเนาะจนแล้วแล้วตัวหนึ่ง แม่ว่าบ่พอดอกบ่พอดอกคนหลายแท้จับอีกตัวหนึ่ง ก็เลยจับมาอีกเนาะก็เลยแล้วยาก จับมาข้อยก็ทำการต้มน้ำแล้วก็ลกลกลก ลกขนนี่ลกผู้เดียว ตั้งใจลกขนาดเนาะ ย้านบ่แล้วย้านสวย อันคนก็มาช่วยเวียกก็หลายเนาะมาช่วยดำนา มีแต่พี่แต่น้อง นี่ก็ทำการล้างแล้ว ทำการล้าง ล้างแล้วก็ ใกล้สิแล้วแล้วนี่เนาะ ใกล้สิได้ชำระชำแหละเนาะ <laughs> โอ้ ล้างผู้เดียวเนาะ บ่ได้เบิ่งฮอดตัวกล้องเนาะถ่ายไว้ซื่อๆนี่จับขึ้นไก่มาโชว์เบิ่ง ว่าแล้วแล้วโอ้ไก่มันดีเนาะ แซ่บคักๆมื้อนี้ ตั้งหน้าตั้งตาขนาดเนาะ พอดีแล้วมื้อนี้เนาะดำนา กินไก่สองโตมื้อนี้ หลังจาก ผ่าออกแล้วสำเร็จเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำการตัดตีนเนาะโอ้ย ผ่าก็บ่เข้าเนาะ ตัดบ่ม่วนเลย โอ้ผ่าบ่เข้าจักดีเนาะ เปลี่ยนผ้าใหม่ ไปเอาผ้าใหม่ก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ได้แนวนี้
เอาขายอยู่เทิงเฮือน
พากระปอนข้าวตัวนี้บ่ข้าว จบอะไรอ่ะ เด็ดนะ เปิดกล่องได้
ตัดใหญ่ๆบ่
ฮะ
ตัดใหญ่ๆบ่
ตัดน้อยๆก็เด็ด ตัด เก็ดแก๊ดเก็ดแก๊ด เด็ดท่าหุ่น ตัดน้อยๆน้อยๆเฮ็ดตอนใหญ่ เหยาะหมูมันหมกคู่กัน
จะได้แบ่ง พี่น้องเนาะที่ว่ามาช่วย ดำนา แกงไก่แกงไก่มาเนี่ย เต็มหม้อเลยพี่น้อง โอ้ มาแจ้งกันได้เนาะ เดี๋ยวถ่าย ประตูก่อน เต็มหม้อเลยเนาะ ไหน โอ้ แกงไก่ให้ พี่น้องที่ว่ามาดำหน้าเนาะ เหยาะกัน เขามาสวยเวียกซื้อๆ